สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตามเสียงพุทธมณฑลค่ะ กับดิฉันบุษรากรวิชัยดิษฐ์ค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอต้อนรับดร.สมชายสุรชาตรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานพุทธมณฑลค่ะ ดร.เราได้มีการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขึ้นมาทุกปีใช่ไหมคะ
ครับ
และในปีนี้ที่กำลังจะเข้ามาถึงไม่ทราบว่าทางสำนักงานพุทธมณฑลมีการจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาบ้างคะ
ครับกิจกรรมที่สำคัญนะครับก็คือ
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือการสวดมนต์ข้ามปีนะครับซึ่งเราได้จัดมาประจำเป็นประจำทุกๆปีนะครับ
ทุกปี ค่ะ
ส่วนในตอนเช้าเราก็มีการทำบุญตักบาตรกัน
ทำบุญตักบาตรด้วยค่ะ
ครับ
อยากสอบถามดร.นิดนึงว่าแนวคิดของการริเริ่มโครงการสวดมนต์ข้ามปีนี้ขึ้นมามีแนวคิดอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าโครงการสวดมนต์ข้ามปีนั้น
ค่ะ
เป็นดำริของมหาเถรสมาคมร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
คือคณะสงฆ์กับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติมีความคิดว่า ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยพี่น้องชาวไทยเรา
ค่ะ
มักจะจัดกิจกรรมรื่นเริงกันเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็เป็นการเรียกว่า สนุกสนานเฮฮากันแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอบายมุขเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราก็เห็นว่าในฐานะที่เป็นชาวพุทธก็ควรจะมีกิจกรรมอะไรที่เป็นสื่อสัญลักษณ์ในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็
ค่ะดร. ค่ะ
ทำให้ ประชาชนพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนของเราเนี่ยได้มีความสุขข้ามปีก็เห็นว่าการสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่จะให้เราเป็นบรรยากาศของ
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา
เมือง ใช่ค่ะ
และก็พุทธมณฑลก็เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลกอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าหากว่ามาจัดที่พุทธมณฑล
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและก็ส่งเสริมความเป็นไทยอีกด้วยนะครับ
นี่คือแนวคิด
ครับ
ที่มาที่ไปของการริเริ่มโครงการสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
และทุกปีก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องชาวไทยกันเยอะมาก
ก็เรียกว่าหนาแน่นทีเดียวนะครับเพราะว่า
หนาแน่นเลยค่ะ
เดี๋ยวพุทธมณฑลก็พูดเป็นภาษาปัจจุบันก็แทบจะปริแตกทีเดียวเพราะว่าหลั่งไหลกันไปในช่วงปีใหม่นะครับไปสวดมนต์กันบางทีสถานที่เราก็
ค่ะ ค่ะ
กันในเรื่องการเตรียมความพร้อมนี่แทบจะรับไม่ไหวทีเดียว
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ ไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้พร้อมเตรียมพร้อมขนาดไหน
ขณะนี้พุทธมณฑลก็เรียกว่า
ค่ะ
มีความพร้อมถึงที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากในพื้นที่ของเรามีถึง
ค่ะ
2,500 ไร่
โอ้
นะครับก็
2,500 ไร่เลยเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับแล้วโดยเฉพาะสถานที่เราจัดที่หน้าองค์พระศรีสักยทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะองค์พระใหญ่เลย
ซึ่งเป็นหลวงพ่อใหญ่ที่เราเรียกกันเป็นที่นับถือของพี่น้องทั่วๆไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นลานกว้างถ้าเราไปนั่งสวดมนต์กันก็จุคนได้
อืม
เป็นหมื่นเป็นแสนทีเดียวนะครับ
กี่คนเลยคะ เป็นหมื่นเป็นแสนเลยโอ้โห
ครับครับ
นี่คือประชาชนชาวไทยก็มากันทั่วทุกภาค
ครับ
อืม
ทั่วทุกเพราะว่า
ค่ะ
พุทธมณฑลเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางถ้ามาพี่น้องมาทางใต้ผ่านนครปฐมก็มาได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
มาทางเหนือก็ผ่านทางปทุมธานีเข้ามานะครับทางตะวันออกตะวันตกทางพระรามสองจากตะวันออกก็เข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นมาลงกันที่พุทธมณฑลแล้วก็รถไม่ติด
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า
นะครับก็สะดวกสบาย
พื้นที่รองรับเพียงพอ
เพียงพอครับ
สถานที่จอดรถล่ะคะท่าน
สถานที่เรามีลานจอดรถ
ค่ะ
มากมายนะครับลานรอบๆองค์พระด้านหลังอยู่ในพุทธมณฑลใกล้ๆกับที่สวดมนต์
คืออยู่ใน อ๋อ อยู่ในใกล้ๆเลยอืม
ครับ จอดรถแล้วก็เดินไปกันได้บางทีถนนในพุทธมณฑลเราก็จอดกันเป็นแถวนะครับ
ค่ะ อ่า
นอกจากนั้นด้านหน้าพุทธมณฑลก็มีลานจอดรถอยู่
ค่ะ
3-4 ลาน สามารถที่จะจอดรถกันได้รถบัสก็จอดได้รถใหญ่ๆก็จอดได้ครับ
อืม ก็จอดได้ อ๋อ
ครับ
จะมาเป็นหมู่คณะหรือว่าจะมากันเป็นครอบครัวก็ได้
ครับ ครับ
มีพื้นที่ให้หมด
มีพื้นที่
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลให้ด้วย
ครับ เรามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อืม ค่ะ
ดูแลตลอดนะครับ
อ่าตล
ตลอดเรียกว่าตลอด 24 ชั่วโมงก็ว่าได้แล้วก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่น้องชาวพุทธมณฑลที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคนงานหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของพุทธมณฑล
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วอย่างนี้ในส่วนของวันเวลาที่เริ่มจัดงานสวดมนต์ข้ามปีขึ้นมานี่คือเริ่มตั้งแต่วันที่30หรือ31คะ
ก็เป็นวันที่31ครับ
เริ่ม31เลยอืม
31นะครับ
ค่ะ
จนกิจกรรมต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันที่1 มกราคม
เช้าวันที่หนึ่งอ๋อ
ครับ
แล้วพอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมานี่ก็คือมีการทำบุญ
ตักบาตรทำบุญตักบาตรต่อด้วย
ตักบาตร อ่า
ครับในช่วงของวันที่31เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเริ่มงานกันตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
อ๋อ
ประชาชนชาวพุทธเราก็ทยอยมากันแล้วพอ
ค่ะ
3 ทุ่ม
อืม
พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกเจ้าคณะกรุงเทพมหานครท่านก็เมตตามาเป็นประธานนะครับจุดธูปเทียนแล้วก็
อ๋อ อืมค่ะ อ๋อมาเป็นประธานเองเลย
ครับแสดง
ค่ะ
ให้พรให้ศีลให้พรกล่าว สัมโมทนียกถานะครับ
ค่ะ อืม
ให้พรในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
เป็นการให้พรกับผู้ที่จะไปร่วมสวดมนต์ในคืนวันนั้น
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วพูดถึงพี่น้องที่จะเข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยค่ะจะต้องเตรียมตัวหรือปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง มีกำหนดเรื่องเสื้อผ้าไหม
ก็จริงๆแล้วคนที่ไปสวดมนต์ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับท่านก็มีชุดสำหรับปฏิบัติธรรมอยู่แล้วแต่โดยทั่วๆไปก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าชุดสุภาพก็ได้นะครับเสื้อสีอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับแต่งกายสุภาพ
ค่ะ
ไม่ดูฉูดฉาดหรือไม่นุ่งขาสั้นอะไรไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พุทธมณฑลก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรผ่านประตูเข้าไปฟรีไม่มีเสียค่าบัตร
อืม ค่ะ อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวก็คือ
อืม ค่ะ
การเสียสละเวลาสักนิดหนึ่งไปร่วมงานบุญกัน
อ่าค่ะ
นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ได้ผลกลับมาคือคุ้มค่านะครับคุ้มค่า
อืม อืมอาจจะต้องคือในเรื่องของค่าเดินทางก็เดินทางมา
ครับ ครับ
เองเตรียมพร้อมมาเองอืม
อันนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นผลพลอยได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการสวดมนต์ข้ามปีนี้ก็มีบุญอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่นะครับมากมาย
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
อย่างเช่นคนที่มาสวดมนต์เนี่ยแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เราก็จะดูว่าคงจะไม่ประสบอุบัติเหตุอะไรนะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ได้ไปดื่มสุราจนเสียสติอะไร
อืม
ครับการสวดมนต์ก็จะทำให้
ค่ะดร
นอกจากการรักษาพระพุทธศาสนาแล้วนะครับก็ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิ
ค่ะ อ่า
เด็กบางคนถ้าสวดมนต์ก็จะมีความจำที่ดี
อื
นะครับ
มค่ะ
อานิสงส์ของบุญวางบทเนี่ยก็จะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย
ค่ะ อ๋อนี่คือ
นะครับ
เหมือนอภินิหารหรือปาฏิหาริย์จากการสวดมนต์เลย
ครับ ในบทสวดอย่างเช่นบทพระปริตอย่างเงี้ยนะครับในสมัยพุทธกาล
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็นำมาสวดรักษาโรคภัยไข้เจ็บกันได้
อ๋อ
ทุกวันนี้พระภิกษุท่านก็ยังสวดบทนี้อยู่นะครับคนที่เจ็บป่วยก็ยังใช้บทนี้ช่วยกันเป็นการรักษาอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะดรแล้วในวันที่สวดมนต์ข้ามปีก็จะมีบทนี้เข้าร่วมด้วย
บทนี้ด้วยครับ
อืม
แล้วก็ มีตั้งแต่บทมงคลต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมสวดมนต์เนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่เป็นมงคล
อ่า
ยันไปปีใหม่ทีเดียวนะครับเรียกว่าไม่ต้องไปขอพรขออะไรแล้วก็
อ่าค่ะ อืม
นะครับมาสวดมนต์กัน
สวดมนต์ข้ามปีขอคือขอพรข้ามปีกันไปเลยอ่า
รุ่ง ขอพรข้ามปีรุ่งขึ้นก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆในบรรยากาศของเป็นบุญกุศลครับ
ค่ะ อืม แล้วคำว่าสวดมนต์ข้ามปีในที่นี้คือข้ามหลังจากเที่ยงคืนหรือเลยไปอีกกี่ชั่วโมง
ก็วันใหม่เรานับตั้งแต่
ค่ะ
0 นาฬิกาเป็นต้นไปใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
4 ทุ่มของวันที่ 31 3 4 ทุ่มเนี่ยนะครับพอ
31 อ่า ค่ะ
5 ทุ่มเราเริ่มสวดกันไปเรื่อยนะครับ
อืม ค่ะ
จนกระทั่ง 0 นาฬิกาก็มีการย่ำฆ้องกลองระฆังนะครับโดยหลวงพ่อจากเจ้าคณะจังหวัด
ค่ะ อืม
นครปฐมนะครับท่านก็มาตีฆ้องเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงตอนนั้นก็นับเป็นช่วงวันใหม่
ค่ะ ค่ะ
เราสวดมนต์จบเราก็มานั่งสมาธิฝึกจิตปฏิบัติธรรมกันอีกนะครับ
อืม
แล้วก็ยังเป็นการถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ค่ะ
นะครับก็ได้บุญ2ต่อทีเดียว
อืม อ่า
ครับ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ไม่เคยมีที่ไหนจัดทำมา
ครับ
ที่นี่ถือได้ว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะทำให้พี่น้องชาวไทยนะคะเรียกสติกลับมาไม่ใช่หลงระเริงเลี้ยงกันจนมากจนเกินไป
ก็นำเรียนอย่างนี้นะครับว่า
นะคะ ค่ะ
ท่านผู้ชมว่าถ้าท่านไม่สะดวกที่พุทธมณฑล
ค่ะ
มหาเถรสมาคมก็มีมติให้วัดทั่วประเทศนะครับ
อืม
ได้จัดสวดมนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นการ
อ๋อค่ะ
เรียกภาษาสมัยใหม่ก็เรียกเป็นการเคาน์ดาวน์เหมือนกันนะครับสวดมนต์ข้ามปีกันทั่วประเทศ
เขาดาว ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าสะดวกไปที่พุทธมณฑลสถานที่ก็เตรียมพร้อมให้นะครับ
ค่ะ เตรียมพร้อมให้แต่คือตอนนี้คือมีทุกวัดแต่ละจังหวัด
ครับ
ก็มีในเรื่องของสวดมนต์ข้ามปีให้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับอย่างเช่น
อืม
วัดประจำจังหวัดใหญ่ๆที่เป็นสำนักปฏิบัติอย่างนี้ท่านก็จัดสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
อ๋อ ค่ะ อื ม
พี่น้องในต่างจังหวัดถ้ามาไม่สะดวกก็ไปสวดมนต์กับวัดที่กำหนดไว้ได้
ค่ะ วัดที่กำหนดได้ก็
ครับ
ลองเปลี่ยนดูบ้างปีนี้นะคะจากการจัดกิจกรรมรื่นเริงอย่างเงี้ยลองพาครอบครัวหรือคนที่รู้จักหรือพี่ๆน้องๆในทีมงานเราอย่างเงี้ยไปสวดมนต์ข้ามปีกันดูบ้าง
ครับครับ ครับ
อย่างที่ท่านด็อกเตอร์บอกว่าคือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ได้บุญด้วยฝึกสมาธิด้วย
ครับ ครับ
ดีไม่ดีก็จะมีอภินิหารปาฏิหาริย์ในเรื่องของการรักษาโรคภัยต่างๆเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่พบกันเบรกหน้าในเรื่องของการชี้แจงกำหนดการนะคะดร.ว่าเริ่มตั้งแต่กี่โมงและมีการทำกิจกรรมอะไรกันขึ้นมาบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ ค่ะและกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะเมื่อกี้ก็ได้ทิ้งท้ายกันไปว่า กิจกรรมกำหนดการเริ่มต้นของการสวดมนต์ข้ามปีนี้มีอย่างไรบ้างมีขั้นตอนไหนบ้างเริ่มตั้งแต่กี่โมงคะดร.
ครับที่พุทธมณฑลเราเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
18 นาฬิกาไปนะครับ เพราะว่า
18 นาฬิกา
พอตอนตกค่ำในหน้านี้หน้าหนาว ก็เริ่มมืดกันนะครับพอ 18 นาฬิกาเนี่ยพี่น้องพุทธศาสนิกชนไปพร้อมกันที่ลานหน้าองค์พระพุทธมณฑลหลวงพ่อใหญ่นะครับ
ค่ะ มืดเร็วใช่ค่ะ ค่ะ องค์พระใหญ่เลย ค่ะ
ก็จะมีพิธีนำเจริญจิตภาวนาโดยพระศรีสุทธิวงศ์จากวัดพระปฐมเจดีย์ท่านก็นำเรียกว่าเตรียม
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาษากีฬาบอก warm up กันก่อน
อ๋อเหมือน
ด้วยการปฏิบัติภาวนากันไปก่อนนะครับ
ปฏิบัติ ค่ะ
จากนั้นพอถึงเวลาประมาณ
ค่ะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
หรือ 21 นาฬิกาเนี่ยพระพรหมดิลก เจ้าวาดวัดสามพระยาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ท่านเมตตามาเป็นประธาน นะครับ นำจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ค่ะ
โดยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์
อ่า
ท่านมาถวายสักการะเสร็จแล้วกล่าวถวายรายงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จบแล้วพระพรหมดิลกท่านก็กล่าวให้ศีลให้พร ในช่วง
อืม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่
ค่ะ
31 ที่จะย่างเข้าสู่วันที่ 1 มกราคม 2557 นะครับ
ค่ะ
พอสักประมาณ1ชั่วโมง ก็เสร็จพิธีที่ประธานสงฆ์มาท่านกลับแล้ว
ค่ะ
ก็จะเริ่ม5 ทุ่มเนี่ยก็จะเริ่มนำสวดมนต์กันนะครับโดยได้รับเมตตาจากคณะสงฆ์
ค่ะ
จากวัดพระปฐมเจดีย์ท่านได้เมตตามาเป็นประธานนะครับ
อืม คือประมาณ 5 ทุ่มจะเริ่มที่จะสวดมนต์อืม
นำ 5ทุ่มจะเริ่มครับสวดมนต์กันแต่ว่า
ค่ะ
พี่น้องที่มาร่วมสวดมนต์นี้เรามากันตั้งแต่6
ค่ะ
โมงเย็นแล้วก็นั่งอยู่นะครับผลัดเปลี่ยนกันไปอยู่ในที่นั้นที่หน้าองค์พระ
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พอ5 ทุ่มเนี่ยเราเริ่มสวดมนต์ตั้งแต่เริ่มนะโมตัสสะกันไปเจอิติปิโสไปจนกระทั่งจบบทสวดมนต์บทสุดท้ายซึ่ง
ค่ะ อ่า
ในตอนสวดมนต์เราก็จะมีหนังสือสวดมนต์แจกให้ไม่ต้องกลัว
อ๋อมีบทสวดแจกให้แน่นอนอืมค่ะ
นะครับ บทสวดแจกให้ตัวใหญ่ๆ นะครับคนที่สายตาสั้นตายาวก็ดูได้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็มองชัดหนังสือตัวใหญ่มาก
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมีจำนวนไม่จำกัดทีเดียวนะครับทุกคนได้รับแจก
อืมก็คือ ถ้าได้แจกไปนี่คือถือเป็นของที่ระลึกกลับบ้านด้วยเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็ นำกลับไปใช้ได้ตลอดปีได้เลยครับจนกว่าจะหายไปนะครับไม่เป็นไรเราก็มีให้
นำกลับได้ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะร่วมกันใหม่อีกทีปีหน้าถัดไป
ปีหน้าก็แจกใหม่
ค่ะอืม
นะครับเพราะว่าหนังสือสวดมนต์นี้เป็นเรียกว่าเป็นของดีที่ติดตัวไว้ตลอดนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
นะครับพอเที่ยงคืนเสร็จจบบทสวดมนต์เราก็นำเจริญจิตภาวนา
ค่ะ
สัก ครึ่งชั่วโมงประมาณ
อืม
0:29 น.ก็ จะเริ่ม
ค่ะ
พระจากวัดพระปฐมเจดีย์
ค่ะ
ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็จะเริ่มที่จะ นำ กล่าวให้พรอีกครั้งหนึ่งในช่วงเป็นวันใหม่เป็นวันปีใหม่แล้วนะครับ
ค่ะมันได้พรต้อนรับปีใหม่ละ วันใหม่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านที่ไปร่วมในงานนะครับ
ค่ะ
ในหลังจากสวดมนต์แล้วเนี่ยไปวันปีใหม่ก็จะมีของขวัญที่ระลึกที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือน้ำพระพุทธมนต์
อืม
ซึ่งน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยนำมาจากแหล่งน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ
ค่ะ ทั่วประเทศเลย
แล้วก็นำมารวมกันไว้ที่พุทธมณฑล
อ่า ค่ะ อืม
นะครับทาง คณะผู้จัด
ค่ะ
เราก็นำมาบรรจุเป็นภาชนะเป็นขวดสวยงามเล็กๆครับ
อ๋อมีเป็นบรรจุใส่ขวดมาให้ด้วยเลยอา
เหมือนกับถ้าหากว่าเราเคยไปวัดหลวงพ่อโสธรเราจะเห็นว่าเป็นขวดน้ำเต้าสวยๆอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ มีเป็นขวดอ่าค่ะ
นะครับที่พุทธมณฑลเราก็ทำนะครับเป็นหลอดพกพาสะดวกสบายสำหรับเป็นที่ระลึกให้กับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ผู้ที่มาสวดมนต์ได้นำกลับไปบูชานะครับ
ค่ะ ก็เหมือนได้ของมงคลสิ่งดีๆกลับไปด้วย
ได้ของมงคล ครับในทาง ชาวพุทธเราเชื่อว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากเรานำน้ำพระพุทธมนต์มาล้างหน้าก็จะเป็นมงคลสิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็จะหายไปนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ในชาวพุทธเนี่ยสมัยเมื่อผมเป็นเด็กเนี่ยก็จะมีบทสวดมนต์ที่จะ
ค่ะ
ก่อนที่จะตักน้ำล้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับในสมัยนี้เป็นฝักบัวสมัยก่อนเราจะเป็นขันน้ำเนี่ยพอตักน้ำขึ้นมาเนี่ยนะครับ
<laughs> เป็นขันน้ำ อืม ค่ะ
เราก็มีคาถานะโมพุทธายะอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะครับเสกก่อนแล้วก็ล้างหน้า
ค่ะ
เพื่อเป็นให้จิต
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลนะครับ
อืม
น้ำพุทธมนต์เราก็ หนึ่งหยดหยดลงไปก่อนตักน้ำขึ้นมาหยดหนึ่งพอแล้วกันถ้าใส่หมดเดี๋ยววันหลังไม่มี
อ๋อ เพียงพอแล้ว ค่ะ เดี๋ยวไม่มีค่ะ
ครับแล้วก็ล้างหน้าอธิษฐานจิตรำลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
นะครับในทางศาสนาก็จะคุ้มครองเราทั้งวันให้ใจเราเป็นมงคลได้รับแต่สิ่งมงคลเรื่องดีๆในชีวิตนั่นก็เป็นพรปีใหม่ที่เราได้ไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำมาจากทั่วประเทศนะครับโดยผู้ในการทุกจังหวัดทั่วประเทศท่านก็นำมาจากแหล่งต่างๆมารวมกันไว้
อืม ค่ะ อ๋อ วัดดังๆแต่ละที่แต่ละภูมิภาคเลย
วัด ครับทุกภูมิภาคที่เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
น้ำพระพุทธมนต์ตรงนี้คือได้ผ่านการ เขาเรียกว่าทางคณะสงฆ์ได้สวดมนต์ทำพิธีมาเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำที่นำมาจากในพระน้ำมนต์ของในพระอุโบสถต่างๆเช่น
ค่ะ อ๋อ
แหล่งที่สำคัญ
ค่ะ
วัดพระแก้ว
ค่ะ
อย่างนี้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
อ่า
ในอุโบสถในน้ำมนต์นั้นก็เป็นศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเราก็นำมา
ค่ะ อืม
วัดพระพรวรารามที่เราเคารพวัดหลวงพ่อต่างๆทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
นำมารวมกันไว้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ของดีทั่วประเทศก็มารวมอยู่ที่พุทธมณฑล
อืมมารวมอยู่ที่นี่
ครับ
พูดถึงแล้วได้บรรจุลงไปในเป็นขวดเล็กๆเป็นหลอดเล็กๆด้วย
ผมเกรงว่าวันนั้นจะแย่งกันจนไม่พอแจก
นั่นนะสิคะแต่ว่าเกรงว่าเพียงพอกับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ร่วมกิจกรรมในวันนั้นหรือเปล่า
นะครับ ครับ ครับ
นี่คือเราได้เตรียมไว้เยอะมาก
อันนี้ก็ไม่รับรองนะครับแต่ถ้าใครไปก่อนก็จะได้ก่อน
<laughs> ค่ะ อืมแต่หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วเสร็จสวดมนต์ข้ามปีแล้วใช่ไหมคะจะมีแจกให้
นะครับ ครับ ครับหลังจากรับไปแล้วทุกคนก็เดินทางกลับแต่ถ้าไม่กลับก็ไปพักอยู่ที่พุทธมณฑลรอตอนเช้ามาใส่บาตรทำบุญตักบาตรกันนะครับเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุที่ท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่แล้วในพุทธมณฑล
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อมีนี่ที่สำนักงานพระพุทธมณฑลมีพระสงฆ์มาปฏิบัติธรรม
นะครับ มีพระที่ท่านมาปฏิบัติธรรม นะครับสวดมนต์ข้ามปีอยู่ด้วยนะครับเช้าขึ้นมาท่านก็มารับบาตร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ มารับบาตรเลยอ่ะ
นะครับ ส่วนท่าน
ค่ะ
ที่ไปร่วมงานถ้าหากว่าไม่สะดวกในการเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ อ่าค่ะ
ด้านหน้าก็มีร้านค้ามาจำหน่ายมี นะครับพ่อแม่พี่น้องก็มาเปิดร้านอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ของทางราชการนะฮะเป็นเอกชนก็อยู่หน้าพุทธมณฑลริมถนนก็มีขายกันมากมาย
อืม เป็นพี่น้องที่อยู่หน้าพุทธมณฑล ค่ะ อ่า
ครับปีที่แล้วผมก็ไป
ค่ะ
ก็ ซื้ออุดหนุนไปบ้างนะครับ
อืมค่ะ
ก็ไม่แพงก็นำเข้าไปใส่บาตรกันได้
ค่ะ ก็คือถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนที่เตรียมพร้อมมาข้าวสารอาหารแห้งถือติดมาจากบ้านเลยก็ได้
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เตรียมมาก็ทางที่ด้านหน้าของสำนักงานพุทธมณฑลก็มีร้านค้าอยู่
ครับ
นะคะยังก็คือซื้อแล้วก็ร่วมตักบาตรตอนเช้าได้
ครับ
แล้วพูดถึงแล้วถ้าเกิดว่ากำหนดการเสร็จตอนเที่ยงคืน29นาที หลังจากนี้คือว่าสถานที่พัก
ครับ
ประชาชนพี่น้องเนี่ยคือจะพักอยู่ตรงบริเวณหน้าลานพระใหญ่เลยหรือว่ามีที่พักจัดเตรียมให้ด้วยคะ
ครับ คือพุทธมณฑลเนี่ยมีพื้นที่ 2,500 ไร่อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเพราะนั้นก็เป็นที่ที่สะดวกสบายคล้ายๆกับว่าเป็นพุทธอุทยาน
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็นำเต็นท์กันไปเหมือนกับไปปิกนิกแบบภูกระดึงไปที่
อ๋อ ค่ะ
อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับพุทธมณฑลก็มีใต้ร่มไม้ให้
อืมค่ะ อ๋อ
กางเต็นท์กันได้
กางเต็นท์ได้คืออนุญาตทางสำนักงานพุทธมณฑลอนุญาตโอ้โห
ครับอนุญาต ครับไปกางเต็นท์ได้แล้วก็มีห้องน้ำรับรองได้มากมายเป็นที่ปฏิบัติธรรมหรือไม่แล้วก็จะมีที่พักอาคันตุกะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สำหรับไปนอนพักผ่อนหรือที่อาคารปฏิบัติธรรมในอาคารพิพิธภัณฑ์ก็มีที่สำหรับพักผ่อนได้นะครับมากมายนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของที่พัก
อืม ค่ะ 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 ในเรื่องของที่พักแล้วก็ความปลอดภัยนี่ก็
ครับ ครับเรามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยช่วยดูแลอยู่นะครับ
มีเจ้าหน้าที่พร้อม อืม
ไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้
ค่ะแล้วในปีที่ผ่านมาในช่วงของภาพบรรยากาศในการสวดมนต์ข้ามปีนี้ถือว่าผู้คนมากันเยอะมากไหมคะ
ครับถ้ามองจาก ภาพที่ปรากฏในจอก็จะเห็นว่ามีพี่น้องมากันอย่างล้นหลามนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยถ้าเป็นบรรยากาศของงานบุญเนี่ยก็จะเป็นที่ทราบกันดีว่า
ค่ะ
ทุกคนก็จะมารวมกัน เพื่อเป็นสิริมงคลอยู่หน้าองค์พระศรีสักยะนะครับหลวงพ่อใหญ่ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วก็มาสวดมนต์กันอย่างมากมายทีเดียว
อืม
นะครับเราก็
ค่ะ
นำในสิ่งที่สิ่งใดไม่สะดวกเราก็นำมาปรับปรุงในปีนี้ก็จะคิดว่าน่าจะสะดวกขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ มาอ่า ค่ะอืม
ทั้งเรื่องของอาคารจอดรถก็ดีนะครับเรื่องของห้องน้ำห้องสุขาที่พักอาศัย
ค่ะ ห้องน้ำอืม ค่ะ
นะครับการดูแลรักษาความปลอดภัยเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในปีนี้ให้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าประชาชนพร้อมที่จะเดินทางมาก็คือให้มาพร้อมกันเลยวันที่31
ครับ
ตั้งแต่กี่โมงก็ได้เปิดรับ
ครับ ผมนำเรียนว่าควรมาแต่หัววันนะครับเพราะเกรงว่ารถจะติดในวันนั้น
อืม ค่ะ อ่า จับจองพื้นที่ด้วยไหมคะเนี่ย
ครับจับจองบางคนก็จะจับจองในที่ที่นั่งสะดวกสบายใกล้
ค่ะ
หลวงพ่อองค์พระนะครับ
องค์พระ
ถ้าหากว่ามาสายก็จะอาจจะอยู่ไกลออกไปไกลออกไปแล้วอาจเวลาที่จะไป
ไกลขึ้นไปอืม ค่ะ
ทำกิจกรรมก็คงจะห่างไกลไม่สะดวก
อืม
บางคนจะถ่ายรูปออกอินสตาแกรมอย่างนี้ก็ได้ภาพไม่สวยงาม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปช้าเนี่ยรถจะติดตั้งแต่สาย4 ไปนะครับเพราะว่า
อืม อ๋อค่ะ
ทุกปีก็จะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าทุกคนจะไปร่วมกัน
อืมทุกคนจะมุ่งหน้าไปที่สำนักงานพุทธมณฑล
มุ่งหน้าไปที่นั่นครับยิ่งใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับทุกคนก็ไปที่อื่นมาก็จะมารวมตัวกันที่นั่น
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะถือว่าคนให้ความสนใจเยอะมาก
นะครับ ครับครับ
นะคะ สุดท้ายนี้เองอยากจะให้ท่านด็อกเตอร์นะคะเชิญชวนทางพี่น้องชาวไทยนะคะเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับ ทั้งพี่น้องที่เป็นพุทธศาสนิกชน หรือพี่น้องที่นับถือศาสนาอื่น เราก็ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นพี่น้องชาวพุทธนะครับ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ ศาสนาต่างๆ เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคีนะครับ
ค่ะ
ทุกคนบางแห่งที่เป็นฝรั่งก็ดีเป็นชาวคริสต์เป็นแขกเป็นอะไร ท่านก็มาร่วมในพิธีก็มีมากมาย
อืม
นะครับ เพราะว่าการสวดมนต์ไม่จำกัดที่จะต้องเป็นพี่น้องพุทธศาสนิกชน
ค่ะ
ทุกคนก็มีบทสวดของตัวเองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามารวมตัวกันทำกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลด้วยกันก็จะได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะยังไงก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะให้พี่น้องประชาชนชาวไทยใครที่สนใจทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันได้ ปีละครั้งจริงๆที่มีสวดมนต์ข้ามปีอย่างนี้ถือได้ว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวเราด้วยหน้าที่การงานด้วยค่ะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดร.สมชายสุรชาตรีมากนะคะที่ได้เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้นะคะยังก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับ
และพบกับรายการตามเสียงพุทธมณฑลได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 7:30 น.ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ